ม้าในห้องโถงอายุ 34 ย่าง 35 พศ 2533 จ้ะประตูเพลิงมารอนะอย่าใจร้อนอย่าหงุดหงิดต้นสัปดาห์อาจจะมีเรื่องวุ่นวายเรื่องไม่คาดคิดอุบัติเหตุเรื่องตกใจและอย่าใช้อารมณ์ด้วยบางทีมันมาจากตัวเอง19 20 21ไม่ค่อยดี นะประตูเงินเปิดแต่คุณยังดวงแข็งอยู่นะ นะคะมีเรื่องวุ่นวายก็จริงแต่พอช่วงกลางสัปดาห์ไปแล้ว22 23 24โอเคละคุณจะเจอคน มาขิงใส่คุณจะเจอคู่แข่งคนที่ทำให้รู้สึกอึดอัดอย่ายอมแพ้นะประตูเงินยังเปิดอยู่นะสัปดาห์นี้ให้อดทนประตูรักปิดจะมีดวงออกจากงานไหมเนี่ยหรือออกมาแล้ว สัปดาห์นี้ห้ามลงทุนอะไรเสี่ยงๆเนาะห้ามชวนทะเลาะอะไรกับแฟนด้วยสุขภาพก็เหมือนจะป่วย ดูแลตัวเองให้ดีแต่บางคนคนที่บ้านอาจจะป่วยหรือได้ข่าวของคนอื่นที่เราตกอกตกใจสัปดาห์นี้ห้ามใจร้อนนะ ประตูเงินยังเปิดอยู่ตัวเองนะคะค่าใช้จ่ายอาจจะเยอะหน่อยแต่ก็ยังไหวนะ ม้าในรั้วนะคะเกิดพศ2521อายุ46ย่าง47ประตูงานเปิดไหมประตูใจเปิดไหมเปิดแต่ว่าช่วงนี้มันจะเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเบื่อคนเบื่องานเบื่อไปเรื่อยบางคนก็เป็นจังหวะของการพักร้อนพักใจพักไปเที่ยวอยู่กับตัวเองก็ได้เนาะนะคะไม่เสียหายประตูเงินยังเปิดอยู่ นะคะเงินต่างประเทศเงินต่างแดนเงินจากคนอุปถัมภ์เงินที่ควรจะต้องได้นะคะก็ยังได้อยู่ประตูรักปิด สัปดาห์นี้ วุ่นวายช่วงวันที่25 26อาจจะวุ่นวายเรื่องลูกเต้าเรื่องหึงหวงเรื่องคนก็ได้ โสดๆไปก่อน คนไม่โสดก็เหมือนจะอยากโสดแต่มันไม่ได้มีอะไรรุนแรงหรอกเนาะใจเย็นๆสักหน่อยก็แล้วกันนะคะ มาต่อคุณที่เกิดพศ2509อายุ58ย่าง59ม้าเดินถนนจ้ะ ประตูงานเปิดประตูใจเปิดงานใหม่งานต่างแดนงานต่างประเทศโอกาสดีเรื่องงาน จะมีเข้ามาเป็นจังหวะการเดินทางไกลใครกำลังจะทำเรื่องยกวิทยาฐานะกำลังจัดการเรื่องงานถือว่า alert ดวงกำลังขึ้นเพราะฉะนั้นอย่าใจร้อนบางทีไพ่ดีเนี่ยมันก็จะมีข้อเสียเรื่องใจร้อนนะประตูเงินก็ยังเปิดอยู่คนที่มีคนอุปถัมภ์มีคน support เงินก็ยังได้เรื่อยๆแต่ช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบว่าเหมือนอยากจะมีเงินเพิ่มคนค้าขายยอดขายช่วงกลางสัปดาห์ช่วงวันที่22 23 24หรือช่วงที่ผ่านมาอาจจะเหมือน drop ๆนิดนึง เอาใช้เงินผิดประเภทไหมประเภทหรือเปล่า อย่าไปปล่อยเงินกู้ไปทำอะไรเสี่ยงๆนะประตูรักก็ยังเปิดเอ้ยไพ่เศรษฐีมารอนะ ต่อให้เป็นเศรษฐีที่ขาดฟืนหรือเศรษฐีที่ขาดเงินมันก็จะมีจังหวะต่อยอดสัปดาห์นี้เหมือนจะมีเรื่องไม่สบายใจเกี่ยวกับคนเจ็บคนป่วยหมาแมวที่เราดูแลหรือข่าวใครสักคนหนึ่งที่ทำให้เรารู้สึกไม่ค่อยสบายใจ ผู้หญิงคนหนึ่งจะมาพูดทำให้เรารู้สึกไขว้เขว เพราะฉะนั้นน่ะภาษีเราดีนะ ถ้าใครมาพูดอะไรกับเราห้ามไปเชื่อเขานะ ห้ามเชื่อ เพราะว่าในนี้มันบอกว่าจะมีคนที่แบบอยากรู้ หรือคนที่แอบหมั่นไส้ หรืออาจจะมีคนที่แปลงสารคำพูดของเราก็ได้เนาะสัปดาห์นี้ลุยจากขยันขันแข็งเงินเข้า ถ้ามีปัญหาอยู่ก็จะเป็นจังหวะดี มีโอกาสเงินเข้าและคนช่วยเหลือนะคะ โสดจริงๆก็รักครอบครัว อยู่กับตัวเอง อยู่กับลูกเต้าดีที่สุด ใครจะซื้อรถใหม่ ใครจะซื้ออะไรมันเป็น feel ที่แบบอะไรที่อยากได้ช่วงนี้จะมี feel ซื้อตามอารมณ์นะ ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่ต้องรีบเนาะ จะมีระวัง รักที่ไม่ชัดเจนด้วยนะ สัปดาห์นี้อาจจะทำให้เราหน่อยเนาะม้าในสนามรบจากเกิดพศ 2545 อายุ 22 ย่าง 23 ประตูงานเปิดประตูใจเปิดมีเสน่ห์น่ารักนะช่วงนี้ แต่บางทีก็จะมี feel แบ่งพรรคแบ่งพวก หรือชอบเอาตัวเองไปเทียบอะไรกับใครไหมแต่ถามว่างานดีไหมถือว่างานดี มีโอกาสที่หลายๆคนจะขยายงานจะแบ่งงาน จะรับงานจะได้ส่วนแบ่งหรือจะแบ่งอะไรให้ใครก็ได้นะ ถือว่า work นะจ๊ะ จะไปทำสวยทำหล่อด้วยช่วงเนี้ย นะคะ ประตูเงินระวังทะเลาะ ประตูเงินปิด ช่วงนี้วุ่นวายสับสนนิดนึงเรื่องเงินบางทีก็ทะเลาะกับคนอื่น หรืออาจจะเจอคนมาชวนทะเลาะทำให้หงุดหงิด โดยเฉพาะช่วงวันที่ 22 23 24 ประตูรักถามว่าเปิดไหมก็เปิด แต่อันเนี้ยถ้าคาดหวังในตัวความรักมโนมากเกินไปคาดหวังไปบางทีมันจะไม่ค่อยได้ดั่งใจนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเบาๆลงหน่อยเรื่องการคาดหวังได้ก็จะดี คนโสดหลายๆคนจะพบรักแล้วก็มโนไปเอง หรือบางคนก็กำลังคิดว่าเอ๊ะคนนี้ชอบเราหรือเปล่า เอ๊ะถ้าจีบแล้วจะจีบติดไหมจะดีไหมจะเป็นแบบไหน ค่อยๆดูไปเนาะในนี้มันบอกว่าขยัน ต้นสัปดาห์ กลางสัปดาห์ทะเลาะ ปลายสัปดาห์เฉยๆ แต่การ create หรือการวางแผนงานสำหรับต้นปีหน้า หรือการวางแผนเรื่องกิจกรรมอะไรต่างๆ ในช่วงสัปดาห์นี้ถือว่าโอเคนะ นะคะอ่ะเนาะอย่าคาดหวังเรื่องรัก นะครบนะคะ ประตูงานเปิดประตูงานเปิด 80-90% ประตูเงินก็ด้วยเหมือนกันนะคะ ประตูรักเปิดแค่ 50-50 เพราะฉะนั้นสัปดาห์นี้มันอาจจะ drop ลงหน่อย อาจจะมาจากเรื่องของคนอื่น หรือขาดกำลังใจ หรือคนที่เรารักทำให้เรารู้สึกท้อแท้และน้อยใจให้อดทนและสู้ สัปดาห์นี้การเสริมดวงที่ดีที่สุดก็คือใจเย็น อย่าใจร้อน อย่าใช้อารมณ์ ส่วนอิติปิโสเกินอายุสักหน่อยนะ หรือหาคาถาเมตตามาท่องเวลาที่แบบเจอใครที่ทำให้เรารู้สึกว่าเอ้ยพอคุยด้วยมันเดือดปุ๊ดๆเนี่ย ให้เอามาท่องในใจสักหน่อยจะดีนะ เป็นการแก้เคล็ดเนาะ ภาวนาเมตตาเข้าไว้นะคะนะสีเสริมดวงสัปดาห์นี้เป็นโทนดำหรือโทนสว่างเหลืองทองไปเลยก็ได้นะจ๊ะ มาเมียใช่ไหมคะ เนาะ710มีเลขเยอะไปหมดเลยสื่อไม่มาอย่าเล่นเยอะเนาะ77710จ้ะ